ครับวันนี้เราจะมาดูการอัปเกรดโน้ตบุ๊กนะครับจาก Windows 7 เป็น Windows 10 ด้วย 1C Ghost กันนะครับ ถ้าจะบอกว่าเป็นการลง Windows แบบ Ghost เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราจะข้ามก็คือจากเครื่องนี้นะครับ โน้ตบุ๊ก Dell เนาะนะครับ CPU Core i5 นะตัวนี้ ปกติเขาลง Windows 7 มานะครับ ทีนี้เจ้าของเครื่องบอกว่าอยากได้ Windows 10 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการอัปเกรดตัวนี้ให้เป็น Windows 10 กัน นะครับ ตัวนี้สเปคนะครับ Intel Core i5 ประมาณสัก2 เนี่ย 2.5 นะครับ RAM 4 GB นะ สเปคก็ถือว่าอยู่ในระดับ กลางขึ้นอยู่นะครับ ระดับกลางอะนะครับ ถ้าลง Windows 10 เนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่แหลก นะทีนี้นะครับในการที่เราจะอัปเกรดเราจะต้องมีไฟล์อยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับ มีโปรแกรมแล้วก็มีไฟล์ Windows Ghost อะนะครับ ไฟล์ Ghost ตัวนี้นะครับโปรแกรมที่เราจะใช้ก็คือ 1C Ghost นะครับ คือโปรแกรมนี้ ขั้นแรกก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ โปรแกรมนี้นะครับจะสามารถสั่งให้เราคืนค่าไฟล์ Ghost นะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาได้นะครับ นี่ก็เลือกเป็น Windows 10 ซะ นะครับ ไฟล์ตัวนี้นะครับผมได้ โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะ น่าจะเป็น Windows ของช่างชาวเวียดนามนะครับที่เขาทำเพราะว่าหลังจากลงเสร็จเนี่ยนะครับ ตัวพวก Google Chrome เนี่ยเป็นภาษาเวียดนาม พอเปิดขึ้นมาปุ๊บเลือกไฟล์เสร็จนะครับ มันจะบอกว่าคุณต้องการที่จะทำไหม หลังจากทำตัวนี้เสร็จนะครับ ไฟล์ Windows ตัวเก่าจะถูกลบทั้งหมดนะ จะเหลือแค่ไดรฟ์ D นะครับ พวกไดรฟ์ C พวกโปรแกรมต่างๆ จะถูกลบหมดเลย นะ ดังนั้นในการทำตัวนี้นะครับ ต้องยอมรับข้อตกลง หลังจากเราสั่ง Ghost นะครับ หรือสั่งลง Windows หรือสั่งอัปเกรดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับ โปรแกรมก็จะเข้าสู่หน้านี้ นะครับ Ghost ก็แปลว่าผีเนาะนะครับ ซึ่งการลงแบบนี้นะครับ พวกโปรแกรมต่างๆ ที่เขา backup มาพร้อมกับ Windows ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Office พวกโปรแกรมต่างๆนะครับ ทีนี้นะครับในการลงเนี่ยหรืออัปเกรดเนี่ยต้องรอให้ตัวโปรแกรมตัวนี้มันทำการ ลงจนกระทั่งเส้นตัวนี้นะครับ วิ่งไปจนสุดนะ ไฟล์ตัวนี้ที่ผมกำลังทำอยู่ตัวนี้ประมาณ5 จิกนะครับ โน้ตบุ๊กหรือคอมที่สามารถทำได้คือระบบ Windows จะต้องเป็นแบบ MBR นะครับ แบบ MBR แต่ว่าพวกที่เป็น Windows 7 อยู่แล้วเนี่ยก็เป็น MBR อยู่แล้วล่ะครับ เพราะว่าถ้าเป็น UEFI เนี่ยจะมีเฉพาะโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆที่ลงได้เฉพาะ Windows 10 อยู่แล้ว นะครับ แต่โน้ตบุ๊กเครื่องนี้มันเป็นระบบเก่านะ ถ้าเป็นระบบเก่าเนี่ยจะลงได้พวก Windows 7 Windows 8 นะครับ Windows 10 ที่เป็นแบบ MBR แต่ถ้าเป็น UEFI เนี่ยนะครับ มันจะได้ตั้งแต่ 10 ขึ้นไปเท่านั้น ดังนั้นถ้าของเราเป็น Windows 7 อยู่แล้ว เราอยากทำเป็น 10 แบบนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้มันทำการลงจนกระทั่งใกล้จะเสร็จ ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ รอมันทำจนกระทั่งจนเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะบูตไปไง ไฟล์นี้ถือว่าเร็วอยู่นะครับ ขึ้นอยู่กับสเปคเครื่องนะครับ ตัวนี้ Core i5 นะครับ RAM 4 CPU Core i5 2.5 นะตัวนี้ ก็ถือว่าสเปคถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวลงเสร็จ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า การทำงานของ Windows 10 ในเครื่องนี้มันจะแหลกไหมนะครับ โอเค ตอนนี้ก็รอให้มันเสร็จครับ พอมันเสร็จปุ๊บมันจะ reboot เองนะครับ นี่ reboot ละ โอเค เดี๋ยวพอเปิดขึ้นมาทีนี้มันจะทำการเซตค่าตัว Windows ที่ลงใหม่นะกับ BIOS ให้ทำงานร่วมกันนะครับ ตอนนี้ก็รอให้มันทำการเซตค่าครับ ปกติถ้าเราลง Windows ธรรมดาเนี่ย ลง Windows ทั่วไปก็ประมาณสัก 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าลงแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเสร็จแล้วเห็นไหม เร็วมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการตั้งค่าให้ตัว Windows กับเครื่องเนี่ยทำงานร่วมกันได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าระบบมันได้ถูกเซตมาแล้วก็คือตัวไฟล์ Windows ตัวนี้มันถูก backup มาแล้วก็ตั้งค่าให้สามารถลงได้กับทุกเครื่องนะ นี่ถ้าเราเข้าไปดูก็จะเห็นสเปคนะครับ ตอนนี้ก็เป็น Windows 10 เรียบร้อย นะครับ โอเค เนี่ยครับ Windows 10 ก็การใช้งานก็ถือว่าโอเคนะ เร็วปื๊ดป๊าดดีทีเดียวนะครับ ทีนี้ผมได้เพิ่มโลโก้ของผมเข้าไปใน System ตัวนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ